สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Gorroareainor นะครับ ก็สำหรับวันนี้ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมานานเนื่องจากติดภารกิจนะครับ วันนี้ผมมาลงคลิป ตามความต้องการตามคำขอของเพื่อนๆแล้วนะครับ และในวันนี้ผมจะเล่นตัวละคร ที่ ทุกคนก็รู้ว่าคือสุดหล่อ สุดหล่อที่ใช้ดาบคู่นะครับ งั้น ก่อนไปชมรับชมก็ขอให้ทุกคนช่วยกด Subscribe หรือว่ากดติดตาม แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่คือวิดีโอเก่านะครับที่ผมบันทึกไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนแพทนะครับยังไงก็ ขอให้รับชมคลิปด้วยความสนุกสนานนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่
อ้าวเฮ้ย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 พวกมึงดูสุดหล่อนะสิสุดหล่อนะมันจะทำอะไรเนี่ยฮะ ผมคืออเลน ผมไม่มีความทรงจำอะไรใดๆ เกี่ยวกับใครเอ้าแล้วมึงไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับใครแล้วมึงมาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้อะไรเลย นี่มาสิ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเห็นนะผมเห็นนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิเฮ้ยเดี๋ยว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 กูแค่ จะมาหา ของแถวๆนี้เท่านั้นเองมารอของมาให้ผมจับซะดีๆซะ ผมรู้นะว่าคุณมีของ เออใช่กูมีของกูมีของอยู่ตรงนี้มาสิของของกูมาสิมาสิมามานี่ มาสิครับผมไม่ได้กลัวคุณเลยนะครับ นี่เอาของไปกินนี่เดี๋ยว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 คุณใช้ตำรวจมาจับมึงเลย ไม่นะครับใจเย็นๆสิครับ แถวนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย หืม อ่า ไม่ไม่จริงใช่ไหมครับคุณหัวขาด หัวขาดป้ามันสิกูคนขายม้า หืม ไม่จริงใช่ไหมครับ นี่นี่เอาของกูไปกินนี่ของไปกิน เออขอฟันคลิปหน่อยนะครับ สวยมากครับคุณลัมเบอร์ทำได้สวยมากเลยครับ อ่ะไม่จริงใช่ไหมคุณแวน มาสิมาเลยมานี่มาไอ้ไอ้เดี๋ยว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 ขอกูเอาของไปส่งก่อนเออ ของไม่ทันส่งไอ้ไอ้ห่านี่ก็ซูมยิงจังเลยยิงกูตายจนได้ ขอโทษนะครับ พอดีว่าผม ไม่คิดอยากจะฆ่าคุณหรอกครับ ผมอยากให้อภัยคุณมาก อภัยมันป้ามันสิเก็บกูเป็นว่าเล่นเลยเนี่ยแถมไม่พอพาคนมาจับกูอีกคนหนึ่งอีก ขอโทษนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้น เอลสูครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ผมขอตีดาร์กหน่อย
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มาสิมา มาเร็วมา มา มา มาก่อนมา มา มาครับ มา มา มาครับมา เอ๊ะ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 อ๋อ คุณม้า ม้า ม้า กูเห็นมึงด้วย กูเห็นมึง เออ มึง ตายละ นี่นี่นี่ คุณม้าใจเย็นสิครับ คุณม้า คุณม้า ผมกำลังขึ้นไปแล้ว ไอ้ลัมเบอร์นี่อะไรเนี่ยฮะ ลัมเบอร์ทำอะไร
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ไอ้แน่ คุณม้าครับ มีของไหมครับ มีของมาให้ผมจับซะดีๆ นี่เอาของกูไปกินนี่ลัมเบอร์ทุบเขาให้ กูจะทุบมึงให้แหลกไปเลย ขอโทษนะครับ ผมต้องไปเลนล่างกัน เอาคุณม้า คุณมีของไหมครับ ไม่ กูไม่มีตอนนี้ กูไม่มีของอะไรทั้งนั้น มึงไม่ต้องมาคิดว่ามึงจะได้กินกู ของอะไรกูไม่มีทั้งนั้นแหละตอนเนี้ย เดี๋ยวก่อนสิครับ ใจเย็นๆสิครับ คุณพี่ใจเย็นๆครับ เอาทำได้สวยนี่ครับ เอาคุณม้ากำลังลงมาเหรอครับ มา มาสิคุณม้า ผมรออยู่ ผมอยากเห็นของอ่ะ ผมยังไม่เห็นของ เอาของไปแดกนี่ เอาเอากูปาของไม่โดนเหรอเนี่ย ผมไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับพวกคุณทั้งนั้น ผมไม่ได้อยากเป็นศัตรูกับคุณ คุณม้า คุณม้า เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่มีของให้ กูไม่มีของให้อ้าวโอ้ยขอถอยก่อนนะกลับกลับ ดีดจังเลยนะครับ คุณม้า เออ ใช่สิ กูดีด กูดีดแล้วทำไมอ่ะ ผมใจเย็นๆนะครับ คุณม้า ใจเย็นๆ มึงสิใจเย็นไอ้สัตว์ มึงจะเอาป้อมกูอยู่แล้วเนี่ย ผมใจเย็นๆแล้วครับ เอาได้ยังไงนะเนี่ย ข้างบน ทุกคนเอาไปแล้วเหรอเนี่ย
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
อืม อย่างนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับ เฮ้ย อะไรนะ มี เฟซบุ๊ก เด้งขึ้นมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวสิครับ ใจเย็นๆ
อดีตเป็นเพียงความฝัน
อะไรนะ เมื่อกี้ใครทักแชทมึงมาฮะ อืม น้องสาวผมหรือเปล่า ผมยังจำไม่ได้เลยครับ ผมไม่มีความทรงจำอะไรทั้งนั้น อ่าผมขอนะครับ อะไอ้ซูมยิงก็ยิงเก่งจังเลยวะ ได้กินหมด ไอ้เดี๋ยวกูไม่มีของให้ เดี๋ยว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 ของกูหมด ของกูหมด ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวก็ได้ ของผม มึงอะใจเย็นรอของจากกูก่อน ครับผม ผมจะไม่รีบร้อนครับ คุณม้า เฮ้ย อย่าพูดม้าได้ไหม เสียวอ่ะ เดี๋ยวก็โดนจับหรอก โอเค ได้เลยครับผมจะไม่พูด
สักวันหนึ่ง
นี่เอาของไปกินเลย
จะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ของไม่โดนผมนะครับ ทำไมของของผมยังโยนมาไม่ถึงสักทีอะครับ ผมอยากได้ของสักรอบนึง มันไม่มีของ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โอ้ยซูมยิงได้สวยเลยวะเอลสูเอาเอาเอาแวนแวนเอาสิไอ้ยไอ้ยไม่ตามวะ ใจเย็นสิครับคุณแวนเขาอยู่ในป้อมนะครับ ไอ้ใจเย็นนั่นป้อมนะป้อม
ฉันเกิดขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ครับ ไม่จริงใช่ไหม โอ้ยกูตายได้ยังไงเนี่ยโอ้ยซูมยิงอ่ะคุณมะเออ ไม่จริง ผมตายแล้วเหรอครับ เออ เปิดมาผมก็ตายเลยไม่จริง เออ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  ฉากหน้าแป๊ะแป๊ะ แป๊ะแป๊ะ
ปรับตัว
สวยครับ
และก้าวข้ามขีดจำกัด
วีร่าทำได้สวยมากเลยครับ ผมไม่คิดเลยว่า ผมจะต้องมาเผชิญกับทุกๆคน ผมขอหน่อยนะครับ ขอคลิปหน่อยนะครับ เพื่อความจำเป็นของผม
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมี
กาลีผมขอนะครับกาลีผมขอนะครับกาลีคุณกาลีไม่จริงช้างแป๊ะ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 ช้างพ่นน้ำลัมเบอร์ทุบเขาให้ขอบคุณขอบคุณว่าลัมเบอร์ขอบคุณที่ทุบหนีจนได้ เอาซูมยิงเข้าไปเอาซูมยิงอยู่นั่นแหละเอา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 วีล่าได้ เอาเอาเอลซูซูมยิงนี่นี่กูจะซูมยิงให้ตายไปเลยนี่นี่เอาอีกไปเอากระสุนไปแดกนี่ คุณคิวเลนครับผมขอนะครับไม่ได้หายตัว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  หายตัวไม่ได้เออตายแล้ว อืมไม่จร
สักวันหนึ่ง
ิง
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
ผมไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับ ศัตรูทั้งนั้น
บุกทะลวง
เออเออเออ ว้ายเออเออผมรอดมาได้ยังไงเนี่ย เกือบตายแล้วผม ขอกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน เออ กลับก็กลับสิกูจะวางแถบกูจะยิงนกนี่
ฉันรู้ว่าความตาย
Super creep ถูกส่งออก
ผมครับ
เป็นยังไง
ไปแล้ว
และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
ว้า ไม่จริงใช่ไหมครับ ไม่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 ผมจะหลุดไม่ได้นะครับอ่าเดินต่อไป เอาแล้วครับ
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ทุกคนคิดยังไง ช้างแป๊
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
แป๊ แป๊ แป๊เอลสุอากระสุนไปแดกนี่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 แน่นี่นี่ช้างหนีไปได้ เออของกูหมดของหมดเลยตาย ไม่จริงใช่ไหมเนี่ยนี่ไม่ขอนะครับเทลนัดผมขอผมขอนะครับเทล ได้แล้วสวยเออเอลสุ ยิงแม่นมากครับ ผมขอนะครับ ขอฟาร์มนะครับ
ดาบของฉัน
อ่าทำได้ดีมากเลยครับเออแน่นอนกูวางแถบด้วยกูได้กินอยู่แล้วยังไงก็ได้กินอยู่แล้ว
มันเปล่งประกาย
ขอบคุณครับช้างแป๊ะแป๊ะแป๊ะเออ ช้างไม่รอดแล้ว ขอบคุณทุกๆคนที่ช่วยกันครับ หายตัวหายตัวอีแน่ ลัมเบอร์ไม่ชอบลัมเบอร์ขอทุบแรงๆสักทีหนึ่งสิ แล้ว คลิปตีป้อมเราแตกได้ยังไงเนี่ย
ฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
อืม นี่ ของไม่มีกูบอกแล้วของไม่มีอย่าจับกู ไม่ได้นะครับคุณคุณม้าจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ตีซูมยิงนี่ยิงโอ้ยไอ้นั่นก็ยิงจังเลย ช้างแป๊ะแป๊ะ
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
รอทุกคนนะครับผมรอทุกคน มามา นี่ ช้างยิงอีกแล้วช้างตายอีกแล้ว ตายนะครับผมขอ จะไปทำอะไรให้เธอเนี่ย ไม่ได้นะครับคุณคิวเลนจะวับวิบวับไม่ได้เออมาของไม่มีถอยก่อนของไม่มีกูไม่มีของอ่าไม่มีของให้พวกมึงไม่ได้ ขอโทษไม่เป็นไรครับ ไอ้ ทำได้ดีมากเลยว่ะ ขอบคุณครับ
รับทราบพลซุ่มยิง